นี่เพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ FC เพื่อนๆทุกๆคนเลยที่เข้ามากดติดตามกัน ขอขอบคุณมากเลยนะครับทุกๆคนเลย วันนี้ เก่งมีเรื่องที่ว่าเก่งนัวสบายใจมีเรื่องที่ว่า เก่งเคยทำคลิปลงไว้ เรื่องน้องบาส น้องบาสมีดคู่ หรือว่าบางคนเรียกน้องบาส6 รุม 1 6 รุม 1หรือว่าคนที่บุกเข้าไป6คน7คนเนี่ยบุกเข้าไปรุมน้องบาสคนเดียวเนี่ย เกิดตายสองตายสองที่เคยพูดในคลิปไว้ เคยพูดในคลิปไว้มีคนดูเป็นแสน มีคนดูเป็นแสน แต่ว่า ในสิ่งที่ว่าเก่งนัวสบายใจพูดไว้เนี่ย มันเป็นความจริง มันเป็นความจริงนะครับ และดีใจนะครับที่ว่า น้องอาจจะไม่ได้ฟังก็ได้ไม่ได้ฟังที่ว่าเก่งพูดก็ได้ แต่ว่ามันมีคนหลายแสนคนที่ได้ฟัง ที่ได้ฟังที่ได้รู้ว่า สิ่งที่เก่งพูดเนี่ยแนะนำน้องบาสไปเนี่ย น้องบาสแนะนำน้องบาสไปเนี่ย น้องบาสทำจริง ทำจริงและทำในสิ่งที่เราคิดไว้ว่าน้องบาส ควรเนี่ย บอกว่าน้องบาสเนี่ยตอนนี้มีชื่อเสียงแล้ว มีคนรู้จักแล้ว แล้วก็ หมอปลาก็ เห็นน้องบาสเป็นเหมือนลูกเหมือนหลานแล้ว ช่วยเหลือ แล้วมีทนายอีกหลายคนช่วยเหลือ ถึงติดก็ติดน้อย ที่เก่งนัวสบายใจบอกกันนะ ถึงติดก็ติดน้อยเผลอๆไม่ติดเลย ที่เก่งบอก ให้น้องบาสกลับตัวใหม่ แล้วเป็นคนดีไม่ต้องไป สนใจอะไร สิ่งที่น้องบาสทำเนี่ยน้องบาสทำถูกแล้ว น้องบาส ทำดีแล้ว ทำดีขึ้นทำดีขึ้นแต่ว่า เพื่อให้น้องบาสมีรายได้แล้วมี เป็นสิ่งที่ดีที่ทำเพื่อสังคม ให้ออกมาทำ TikTok ออกมาทำ YouTube ให้มาเป็นยูทูบเบอร์เพราะยังไงมีคนรู้จักน้องอยู่แล้วเนี่ย ตอนเนี้ยผมเข้าไปดูว่า ไปติดตามดูว่า เออ น้องบาสตอนนี้มีช่อง YouTube เป็นยูทูบเบอร์แล้ว เป็นยูทูบเบอร์แล้วนะ โอ้โห มีคนติดตามมาก มากขึ้น แล้วก็ได้ผ่านกฎเป็นยูทูบเบอร์ เป็นยูทูบเบอร์แล้ว ก็ดีใจกับน้องด้วยนะครับ แต่ว่า น้องไปทำคลิปหลากหลาย หลายอย่างเรื่องกินเรื่องอะไรยังไม่แน่นอนเท่าไหร่เหมือนกับช่องเก่งนัวสบายใจนะช่องนัวเก่งนัวสบายใจนี่ความตั้งใจก็คืออยากจะเผยแพร่คำพูดในสิ่งที่ รู้ที่เห็น แล้วก็อยากจะเป็นช่องทางที่ได้ช่วยเหลือคนในวันข้างหน้า ก็เลยแนะนำน้องไปแนะนำน้องบาสไปว่า ให้ลงมาทำแล้วถ้ามีรายได้จนสามารถเลี้ยงตัวสร้างตัวได้ จนอยู่ในโลกออนไลน์แล้วเนี่ย จนโด่งดังแล้วเนี่ย ให้น้องก็เอาตรงเนี้ยมาช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือสังคม แล้วก็ บอกกับไอ้6คนด้วยนะบอกกับ6คนในคลิปนะในคลิปก็ได้อีกคลิปก็ได้บอกกับเด็ก6คนที่เข้ามารุม ว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแต่มีทางเดียวที่6คนนะจะกลับตัวให้ออกมาช่วยเหลือสังคมยังช่วยเหลือไม่ได้ก็ให้ออกมาแสดงตัวตนในโลกออนไลน์ในโลก YouTube โลก TikTok ให้คนเขารับให้คนเขารู้ว่าเรากลับตัวแล้วกลับใจแล้ว น้องบาสสิ่งที่เก่งได้บอกไว้ว่าให้ออกมาทำตอนนี้เขาก็ทำได้สำเร็จ แต่ถามว่าสำเร็จไหมเขาสำเร็จไวเพราะว่าที่ผมมองดูแล้วว่า น้องบาสเนี่ย เขามีชื่อเสียงและคนได้รับรู้รับเห็นในสถานการณ์ของเขาแล้ว ของน้องบาสแล้ว ก็ ออกมาเนี่ยคนรู้จักอยู่แล้วยังไงต้อง มีคนติดตามแน่นอน นี่ก็มีคนติดตามถึง 20,000 ฝ่า จะเกือบ 30,000 แล้ว เนี่ยก็เลยมาบอกว่าในสิ่งที่เก่งเคยคาดหวังไว้อะเคยคิดไว้ว่า เก่งก็เหมือนกับเก่งนัวสบายใจก็เหมือนกับชื่นชมนะว่าน้องใจถึงน้องใจกล้า และน้องก็เป็นเด็กเคยเป็นคนนครปฐม เป็นคนนครปฐมเหมือนเก่งนัวสบายใจนะครับ ก็เลยแนะนำ ว่า ทำอย่างนั้น เพราะว่า ไม่ต้องไป ดิ้นรนทำงานอย่างอื่น มาออกโลกออนไลน์ ออกโลก YouTube เป็นยูทูบเบอร์แล้ว ต่อไปวันข้างหน้ามีรายได้แล้วก็มีหมอปลาคอยดันอยู่แล้วคอยเห็นเป็นลูกหลานอยู่แล้ว แล้วมีทนายธนชัยทนายหลายๆอีกหลายๆคน ที่เข้ามาช่วยเข้ามาอุ้มไว้ เข้ามาอุ้มเข้ามาช่วย ก็ ดีนะครับเพราะว่าทนายทุกคนนี่ก็ถือว่าช่วยคนถูกช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยากหมอปลาก็ถือว่าใช้ได้ ก็เลยว่า สิ่งที่ตั้งใจไว้สิ่งที่คิดว่า ไอ้ YouTube น้องเขาชื่ออะไรนะ แต่ TikTok เขาเป็น6 -1 นั่นแหละ6-1ก็เก่งก็เลยมาบอกให้ฟังนะครับว่า โอเค ถ้าใครที่เป็น FC นะครับ FC น้องนะ FC น้องนะครับก็ ติดตามน้องก็ได้นะครับติดตามน้องแล้วก็คอยดูผลงานคอยดูการ entertain ของน้องเขาว่าน้องเขาจะสร้างคุณงามความดีสร้างอะไรที่เป็นตัวตนของน้อง นะครับ เหมือนกับเก่งนัวสบายใจเด็กนัวสบายใจก็ยังไม่เป็นหลักเป็นแหล่งที่ เพราะว่า เพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาติดตามก็ยังไม่รู้ว่า ชอบแบบไหน ในสิ่งใด แต่สิ่งที่เก่งนัวสบายใจตั้งใจไว้เลยนะตั้งใจไว้เลยว่าที่ได้เป็นยูทูบเบอร์ตอนเนี้ย ได้เป็นยูทูบเบอร์แล้วได้มีคนติดตามถึง 5,000 ฝ่าแล้วเนี่ย มีความตั้งใจว่า ถ้า ถ้ามีคนเข้ามาดูคลิปวิดีโอจนมีชื่อเสียง มากๆ เก่งอยากจะทำช่องเนี้ย เป็นการพูดคุย เป็นการพูดผ่อนคลายให้ เห็นสิ่งใดมาอะไรมาก็อยากจะมาพูด อย่างที่บอกว่า เพื่อนกัน รักกัน เอาใจใส่กันคอยดูแลกันคอยบอกกันกล่าวกันคอยตักเตือนกันช่วยเหลือกันนี่แหละครับสิ่งที่เก่งอยากทำแต่สิ่งที่เก่งตั้งใจมากๆเลยถ้าเกิดมีคนเข้ามาดูมีคนติดตาม มีคนให้ความสนใจและเป็นกำลังใจให้เก่งนัวสบายช่องเก่งนัวสบายใจ นะครับ จะใช้ช่องเนี้ยเพื่อสร้าง บุญกุศลช่วยเหลือคนในยามที่เรามี เพราะว่าเก่งไม่ได้หวังที่จะร่ำรวยอะไร แต่หวังว่าอยากจะให้อยู่ในโลกออนไลน์ที่สามารถ ช่วยเหลือคนที่เขาด้อยต่ำฝ่าคนที่เขาลำบากกว่าเรา นั่นแหละครับวันข้างหน้าเก่งคงจะได้อย่างนั้นนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่รับชมที่ฟังจนจบ แต่ว่าสิ่งที่ชื่นใจสิ่งที่ปลื้มใจมากที่สุดคือน้องบาส6 รุม 1น้องบาสลบ2 ลบ 1อะไรเนี่ยที่6 รุม 1 6 รุม 1 7 รุม 1แต่น้องบาสก็ ทุลักทุเลอยู่แต่ตอนนี้ก็คอยติดตามดูอยู่ว่าน้องก็เริ่มจะ หายดีแล้วตอนนี้ก็เริ่มจะ entertain เริ่มจะออกสื่อเล่น TikTok เล่น YouTube เป็นยูทูบเบอร์ ก็ขอให้น้องตั้งใจนะครับตั้งใจในสิ่งที่น้องทำและขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีทุกๆคนบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลพิภพเลยทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน มาประสิทธิ์ประสาทพรให้ทุกๆคนเลย ให้น้องบาส คาดแคล้วต่อภัยอันตรายทั้งปวง สิ่งที่เราตั้งใจไว้ว่าเราดีใจที่สิ่งที่เราเคยพูดไว้คาดไว้ และเป็นจริงและน้องบาสได้ทำจริง ทำในสิ่งที่เราได้พูดไว้ได้พูดได้บอก อาจบางคลิปเก่งอาจจะได้ลบไปบ้างเพราะว่ามัน เนื้อหาซ้ำกันบ้างอะไรบ้างเก่งอาจจะลบออกไปบ้างนะก็อาจจะไม่ค่อยไม่ได้เห็นแต่ว่ามาติดตามฟังคลิปใหม่ๆฟังคลิปใหม่ๆกันนะครับมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ น้องบาส6 รุม 1ใช้ได้นะครับแจ๋วแต่ว่าเราก็ต้องดูกันต่อไปว่าน้องบาสเขาจะสร้างคุณงามความดีได้มากแค่ไหนจะ ทดแทน ในสิ่งเพราะว่าจะถามว่าจะไม่ผิดเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่า เขามีผู้สูญเสียมีผู้สูญเสียผู้ตายผู้สูญเสียไอเราก็ต้อง เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายแหละ ถึงบอกว่าทั้งสองฝ่ายควรที่จะออกมาช่วยเหลือสังคม 6 คนควรที่จะกลับตัวกลับใจอย่าไปเป็นนักเลงอย่าไปเป็นสวะสังคม ออกมาช่วยเหลือออกมาให้อภัยกันทุกๆคน ก็ปลื้มใจนะครับถึงมาพูดให้ฟัง ก็ขอให้รับฟังจนจบครับเมื่อรับฟังจนจบแล้วก็ขอให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกๆคนเลยนะครับสาธุขอบคุณมากๆเลยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวมีคลิปอะไรกินอะไรเลี้ยงอะไรหรือไปไหนเดี๋ยวเก่งจะพยายามเก่งนัวสบายใจจะพยายามทำพยายามพูดคุยพยายามสร้าง entertain สิ่งที่ดีๆที่สบายใจสบายใจให้กับทุกๆคนได้ชื่นใจกันขอบคุณครับที่รับชม